ต่อไปนะใครยังไม่ได้เห็นนะครับเนี่ย รัฐบาลนะออมสินก็ยังไม่เห็นนะทุกคนพิมพ์ออมสินนะ ออมสินประจำงวดวันที่1ธันวาคม64นะครับพิมพ์ออมสิน อย่างวันนี้จะให้ ออมสินรัฐบาลด้วยนะครับโค้งสุดท้ายแล้ว วันพุธ ก็ค่อยถามไถ่กันนะครับ เนี่ยถามไถ่หลังจากรัฐบาลออกค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ค่อยเจอกันทุกคนพิมพ์ออมสิน ออมสินเนี่ยไม่มีอั้นนะครับ <laughs> นะไม่มีอั้นนะ ไม่มีอั้น ซื้อได้จนไปถึงเที่ยงอยู่ นะ เรทราคาถือว่าสูง นะครับทุกคนพิมพ์ออมสินนะครับออมสินออมสิน บางคนก็เม้นนะ ว่าธกส.ออกวันไหน ต้องรู้นะครับเซียนหวยนะออมสินออกเดือนละครั้งนะครับออกทุกวันที่16นะธกส.นะครับ ออมสินกับรัฐบาลวิ่งรูด7นะครับ75 76 78 79เน้น75และ78นะครับ975 978 สี่หาง รูดก็ได้นะครับ รูดก็ได้เพราะราคามัน เรทไม่ลดเหมือนรัฐบาล อันนี้คือออมสิน นะครับ ใครยังไม่เห็นรัฐบาลบ้าง เอาถามหน่อยตอนนี้รัฐบาลตัวไหนมาแรงตัวไหนอั้น ทุกคน ซื้อได้ไหม อาจารย์ไลท์ให้มาตั้งแต่วันที่4ที่5หลังหวยออก 3-4 วันเนี่ย นะทุกคนน่าจะจัดเต็มกันหมดแล้วนะ FC ที่ติดตามกันจริงๆน่าจะอิ่มนะครับนอกจากคนยังจะมาถามว่ารัฐบาลอันนี้คงไม่ทันเขาหรอกครับ <laughs> อั้นแน่นอนใต้ดินอั้นนะครับ ในระบบออนไลน์บาทละ30แล้วเนี่ย บาทละ40แล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับนะบางแห่งก็บาทละ20เนี่ยไม่เหลือหรอกครับ ไม่เหลือแล้วนะ ตัวไหนมันอั้นมันดังมั่งเอ่ยนะ มีไหม <laughs> นะ เม้นให้ดูหน่อยนะครับทุกคนนะใครเล่นออนไลน์9587มาแรง คุณเพ็ญศรี นะครับมันจะตัวเน้นนะ เดี๋ยวจะได้ดูชุดรวมนะครับชุดรวมและชุดรวย เนี่ยชุดรวยก็คือชุด3ตัวของอาจารย์นั่นแหละนะครับ เนี่ยตัวเน้น นะครับรัฐบาลนะครับรัฐบาล ทุกคนพิมพ์รัฐบาล เม้น รัฐบาลรัฐบาลให้หน่อยนะครับ สรุป นะครับว่าเลขของอาจารย์เนี่ย งวดประจำวันที่1ธันวานะครับ ได้เด่นตัวเดียวนะครับนะที่ฟันในสูตรนี้ บนกับล่างเป็นตัวเดียวกันนะครับบนกับล่างเป็นตัวเดียวกันเล่นบนเล่นล่างนะครับ เล่นบนเล่นล่าง จากสถิตินะครับใครที่ตามนะวันที่1ธันวาคม นะ งวด1ธันวาคม63ที่ผ่านมาเลขอาจารย์เข้ามาเท่าทั้งบนทั้งล่างนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่าง นะ84กับ94นะครับนะงวดนี้นะได้ตัวเดียวกันคิดว่า มีโอกาสบนล่างเหมือนเดิมกันนะครับอ่ะทุกคนนะรัฐบาลประจำงวดวันที่1ธันวาคม64นะครับต้อนรับปีใหม่กัน นะหาเงินนะใส่วันคริสต์มาสนะหรือ ใส่ปีใหม่กันนะครับนะรัฐบาล นะบนล่างคือ9นะครับ นะใครชอบตัวไหน ถ้า นะชอบนอกเหนือจากที่อาจารย์เน้นไหมอันนี้คือชุดรวมนะครับนะไม่ใช่ชุดเน้นนะ ชอบตัวไหนแต่อาจารย์ก็ชอบทุกตัวนะครับชอบทุกตัวเลย แต่ว่าตามสูตรแล้วนะครับเน้นนะ คือหลักหน่วยเนี่ยมันมีแค่3ตัวเอามาหมดนะมันจะออกตัวไหนก็เป็นของเรานะก็คือตัวชุดรวย นะครับเดี๋ยวจะให้ดูชุดรวย ชุดรวยก็คือชุดเน้น นะครับชุดรวยนะครับ นะ92 94 95นะครับ หลักร้อยนะครับงวดที่แล้ว เน้นไป7นะครับชุด3ตัวนี้ให้7ดูหลักร้อยไป2ชุดนะผลก็ที่ออกก็คือเป็น761นะครับ งวดนี้หลักร้อยนะสังเกตให้2ไป2ชุด ก็คือสูตรเดิมที่เป็น7นั่นนะครับ เนี่ยถ้าเดินต่อมันก็จะมาตามนี้ นะอันนี้คือชุดรวย กระชับพื้นที่ลงมาอีกสำหรับใครไม่อยากไปเล่นเลขชุด เยอะๆก็ตัดเล่นงบน้อยๆเอาตามนี้ก็ได้ นะ แต่ว่าชุดรวมอาจารย์ก็ชอบนะไม่รู้จะมาบนมาล่างเพราะรวมบนล่าง แต่ให้หนัก3หางนี้นะครับ มองออกแล้วเนาะ นะนั่น คือรัฐบาล นะครับส่วน91 97 98ก็ชอบนะครับก็ชอบอยู่ นะก็ชอบเหมือนกันนะมันก็เป็นไปได้ แต่ก็เล่นได้นะครับแต่เรามาหนักชุด3หางนี้แต่ไม่ตัดนะอาจารย์ไม่ตัดนะคือเล่นทุกตัวเลยไปกลับบนล่าง แล้วก็มาหนักตัว3หางนะอาจารย์จะทำแบบนี้นะเป็นคนทำจริงๆเรารัดกุมไว้ เคยมีบทเรียนแล้วไปตัดตัวที่มัน เรียกตัวเองถูกแต่ไม่ได้ตังค์ไปตัดไม่เล่นครบอย่างเงี้ยเคยมีช้ำใจคนอื่นได้ตังค์คนอื่นรวยตัวเองก็มั่นใจก็ฟันตัวเดียวเม็ดเดียวอย่างเงี้ย ไปออกตัวที่เราไม่เน้นหลายครั้งอย่างเงี้ยโอ้ นะหลังจากนั้นมา ซื้อทุกตัวที่ทำแต่อาจจะซื้อ น้อยหน่อยกว่าชุดที่เน้นอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะเลขออกตัวไหนนะถ้ารู้ปุ๊บก็ซื้อตัวเดียวนั่นแหละ <laughs> ใช่ไหมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เป็นไปได้หมดทั้งนั้น ทุกคนเห็นหมดแล้วเนาะ ลงให้หมดแล้วนะครับนะลองเลื่อนดู เลื่อนดูในเพจทุกๆเพจนะประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้แล้วเนาะก็ไปหาซื้อนะครับ lottery ก็ซื้อได้ หรือนะ ว่ามันอยู่ในเครื่องนี้ <laughs> มันอยู่ในเครื่องนี้ว่าจะให้ดูทะเบียนว่าฝันกับรถพอดี ฝันนะครับไปเอารถมาใหม่ก็ฝันว่าเอาผ้าคลุมรถไว้แต่มารู้ ในความฝันน่ะเหมือนคนเอาผ้าคลุมรถออกให้เห็นป้ายทะเบียน นะครับ หรือมันจะออกทะเบียนรถ แต่ไม่ได้อยู่ในเครื่องนี้ อยู่ในเครื่องที่ไลฟ์อยู่เนาะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะลงให้ <laughs> ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับเจอกันวันพุธนะครับวันพุธหวยออกวันพุธนะครับ เนี่ย มาถามไถ่กันเนาะ โชคดีสวัสดีครับ